นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินทางลงพื้นที่โกดังเก็บข้าวหอมมะลิข้าวสารในสต็อกที่รัฐบาลเช่าเก็บข้าวสารโครงการรับจำนำข้าวที่คลังกิติชัยหลัง2อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์และที่บริษัทพูนผลเทรดดิ้งจำกัดหลัง4ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ พร้อมกับเข้าตรวจสอบภายในที่เก็บข้าวสารทั้งสองโกดังโดยได้นำตัวอย่างข้าวที่เก็บอยู่ในโกดังมาหุงมารับประทานร่วมกับสื่อมวลชนและผู้ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนั้นจะมีการตรวจสอบก่อนประกาศจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลเป็นการทั่วไป นายภูมิธรรมได้เผยว่า ครั้งที่แล้วได้ลองชิมข้าวกับท่านผู้กำกับแต่เมื่อทำไปแล้วมีเสียงทักว่าข้าว10 ปีกินไม่ได้แต่ตนว่าปัญหาอยู่ที่การเก็บรักษา
มีทั้งเจ้าของคลังนะครับ มีทั้งผู้ส่งออก ผู้จะมารับซื้อข้าว นะครับ มีทั้ง
ถ้าเก็บรักษาดีก็สามารถดูแลได้
สื่อมวลชน ทุกส่วนนะครับ
ถ้าเก็บไม่ดี
ทุกวันนี้มาเพื่อจะ
ไม่ต้องถึง5 ปี
พิสูจน์ทราบให้สิ้นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องว่าข้าว10 ปี
1 ปีก็เน่าได้ ครั้งนี้อยากทำให้เกิดข้อสรุปที่ชัดเจน
ยังสาม
สิ้นข้อสงสัยจึงเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาเป็นสักขีพยานและได้ทำกับข้าวมาด้วย สำหรับคลังกิติชัยหลัง2อำเภอปราสาทมีข้าวจำนวน 112,711 กระสอบ และที่พูนผลเทรดดิ้งมี 32,879 กระสอบ รวมประมาณ 150,000 กระสอบเป็นข้าวปี 2556 ถึงวันนี้ก็10 ปีพอดีเป็นข้าวที่เก็บรักษาอย่างดีเจ้าของโรงสีเจ้าของโกดังรมยาตามมาตรฐานปิดโกดังแน่นหนาไม่มีนกเข้าไม่มีฝนตกใส่ทำให้ข้าวเสียจึงไม่เกิดปัญหาข้าวบูดเน่า หลังจากขั้นตอนการตรวจสอบแล้วเร็วที่สุดภายใน1 สัปดาห์น่าจะมีการเปิดประมูลได้ จะทำให้เร็วที่สุดและอิสระเพราะตนพิสูจน์ขั้นต้นให้แล้วจะประมูลเหมากองเอาไปทั้งหมดเอาเงินเข้ารัฐจ่ายคืนเจ้าของโกดังตามความเหมาะสม ซึ่งเป็น2โกดังสุดท้ายของโครงการจำนำข้าว
คนของเรานี่มีคุณภาพ
พิสูจน์แล้วว่า
ปฏิบัติตามกฎ
10 ปียังทานได้
ตามระยะเวลา ข้าวเรามีคุณภาพครับข้าวสุรินทร์ครับอยู่ได้10 ปีก็ยังเหมือนเดิม
ตรวจสอบวันนี้ชัดเจนแล้ว ภายในสิ้นเดือนพฤษภาผมเข้าใจว่าจะสามารถเปิดประมูลให้ทุกคนสามารถเข้าประมูลได้